สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านวันนี้ neornee tactical กลับมาพบกับพี่ๆทุกท่านอีกครั้งนะครับวันนี้มาพร้อมกับ SIG ครับขออนุญาตแกะกล่องครับ เปิดขึ้นมาครับภายในกล่องครับยังไม่ได้แกะอะไรเลยครับ ด้านในประกอบด้วยแม็ก2อันนะครับ กุญแจล็อกนะครับ แล้วก็ตัวปืนครับ ขออนุญาตแกะทั้งหมดแล้วก็วางให้ทุกท่านได้ดูกันนะครับ หลังจากแกะกล่องออกมานะครับเราก็จะมาเจอปืนหล่อๆกระบอกหนึ่งนะครับเป็น Sig Sauer P320 ครับ X5 Legion นะครับซึ่งเป็นปืนที่ได้รับรางวัล Handgun of the Year นะครับจาก ICA นะครับหรือ Industry Choice Award นะครับประจำปี 2020 นะครับก่อนอื่นก่อนใดๆนะครับขออนุญาตเคลียร์ปืนก่อนนะครับ ปลดแมกกาซีนนะครับ เช็คดูไม่มีกระสุนในรังเพลิงนะครับหันไปในทิศทางปลอดภัยยิงทิ้งครับก่อนที่จะไปดูตัวปืนกันนะครับมาดูแมกกาซีนก่อนดีกว่านะครับแมกกาซีนให้มาทั้งหมด3อันนะครับ แมกกาซีนด้านซ้ายเขียนไว้ว่า Sig Sauer 9 มม นะครับพลิกแมกกาซีนด้านขวาบรรจุได้17 นัดนะครับตัวแม็ก Made in USA นะครับแผ่นปิดท้ายแม็กนะครับทำ texture นะครับ เป็นเหมือนลายเพชรนะครับ มีโลโก้ Legion ด้วยนะครับ ให้มาทั้งหมด3แมกกาซีนนะครับจัดเต็มนะครับครบไปสามารถลงแข่งได้เลยนะ <laughs> มาดูกันที่ตัวปืนครับ ตัวปืนด้านซ้ายนะครับ บนสไลด์ด้านซ้ายนะครับเขียนไว้ว่า Sig Sauer P320 X5 นะครับ ตัวปืนเป็นลักษณะ full size นะครับลำกล้องยาว 5 นิ้วครับ จับแล้วยาวดีครับเต็มไม้เต็มมือนะครับลงแข่งได้แบบ มั่นใจนะครับโดยมิติตัวปืนนะครับเขาทำออกมาให้เป็นสีเทานะครับแล้วเขาบทบัญญัติไว้เลยนะครับว่าเป็นสี Legion Grey นะครับซึ่งเป็นสีที่เขาผสมเองนะครับ มาดูทีละส่วนนะครับตัวสไลด์ด้านบนนะครับด้านหน้าสไลด์เขียนไว้ว่า Sig Sauer P320 มีกันลื่นหน้าสไลด์นะครับ Front Serration นะครับเอาไว้สำหรับการขึ้นลำนะครับ แล้วก็มีกันลื่นหลังสไลด์นะครับเอาไว้ขึ้นลำแบบ over the top นะครับ หรือ slingshot นะครับ ก็สามารถทำได้โดยสะดวกนะครับสไลด์ด้านบนปาดเซาะร่องนะครับเพื่อลดน้ำหนักของตัวสไลด์เองนะครับศูนย์หน้าที่ให้มานะครับเป็นศูนย์ของดอลสันนะครับ เส้นไฟเบอร์นี่สว่างมากครับอันนี้ชอบนะชอบแล้วก็มีเส้นอะไหล่ไฟเบอร์ให้มาเปลี่ยนด้วยนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นสีแดงสีเขียวนะครับก็สามารถเปลี่ยนเองได้ เส้นไฟเบอร์ขนาด1มิลลิเมตรนะครับศูนย์หลังนะครับมีโลโก้ Legion ด้วยนะ ปรับได้4ทิศทางครับ ซ้ายขวาบนล่างนะครับก็สามารถปรับกันได้จะเอาเล็งจี้เล็งแบบนั่งแท่นก็สามารถปรับกันได้นะครับ เป็นปืนระบบเข็มพุ่งนะครับซึ่งเป็นสไตล์ของ SIG P320 ตั้งแต่แรกเริ่มเดิมทีอยู่แล้วนะครับมาดูด้านขวาของตัวปืนนะครับ ปลดสไลด์ให้มา2ข้างนะครับ ด้านขวาของตัวปืนดูแล้วดุดันดีนะ <laughs> มาดูในส่วนของเฟรมนะครับ เฟรมเป็นเฟรม X Grip นะครับ ตัวเต็ม Full Size นะครับ ด้านใต้มีรางเอาไว้ใส่ไฟฉายด้วยนะครับ ตัวเฟรมเนี่ย SIG เขาระบุไว้ว่าเป็น TXG นะครับ เป็น TXG แบบ X Grip นะครับ ซึ่งให้การจับถือที่ถนัดมากครับ อันนี้ชอบนะ ชอบมาก ส่วนตัวเป็นพิเศษเลย คือส่วนบริเวณ หาง Beaver Tail นะครับ ซึ่ง X Grip เนี่ยเขาทำมาดีตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วครับ ติดตั้งบ่อแม็กมาให้ด้วยนะครับ บ่อแม็กนี่โตๆเลยนะ ใส่กันแบบจัดเต็มได้เลยนะครับ ป้อนแมกกาซีนนี่แบบ สะดวกมากครับ แทบจะไม่ต้องมองกันเลยทีเดียวนะครับ ไกที่ให้มานะครับ เป็นไกตรงแล้วก็ชุดลั่นไกด้านในถูก performance มาแล้วนะครับ ถูกปรับแต่งมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งชุดลั่นไกหรือ FCU ชุดนี้ได้รับความนิยมจากนักยิงปืนชาวอเมริกันเป็นส่วนใหญ่เลยนะครับ ซึ่งรุ่นนี้เขาพัฒนาปรับปรุงมาแบบคือที่สุดของ sigp320 แล้วนะครับ แต่งมาจากโรงงานนะครับ แต่เมืองนอกนะเขาสามารถซื้อชุด FCU ใส่เองได้นะครับ เมืองไทยของเรามันต้องมากับปืนนะ <laughs> มาดูระบบลั่นไกกันดีกว่านะครับ ขึ้นลำนะครับ ไกหลอดเขาทำมาแบบเบา อย่างเบาเลยนะครับ เอามือจับนี่ เอามือจับดูได้เลยนะครับ มือจับขึ้นลำได้ เป็นปืนแข่งครับ แน่นอนแล้วครับ ต้องขึ้นลำได้แบบรวดเร็วนะครับ ลองลั่นไกให้ดูสักแชะหนึ่งครับ โอ้โห ไกคมเหลือเกินครับ ไกคมมาแต่อ้อนแต่ออกนะครับ โอ้โห อันนี้ก็จะเป็นข้อดีของเขาอีกอย่างหนึ่งนะครับ ขออนุญาตลองดูชุดลั่นไกอีกสักทีหนึ่งเถอะ ขึ้นลำนะครับ จับไกนะครับ พอจับไกนี้ระยะตึงนี่มาเลยนะครับ เดินไกครับ โอ้โห ไกหลุดคมเหลือเกิน คืน สั้นครับ แทบจะไม่ต้องแต่งอะไรกันแล้วนะครับ แต่มีระยะฟรีระยะพลีก่อนลั่น แบบนี้นะครับ มาดูน้ำหนักไกกันนะครับ น้ำหนักไกจากโรงงานจะได้เท่าไหร่นะครับ ต้องบอกก่อนนะครับ กระบอกนี้ยังไม่เคยได้ยิงมาก่อนนะครับ มาถึงก็เอามารีวิวก่อนนะครับ น้ำหนักไกอยู่ที่ 3.4 ปอนด์นะครับ กระบอกนี้ยังไม่เคยยิงมาก่อนนะครับ ยังไม่เคยลงสนาม ยังไม่เคย แตะต้องนะครับ ลูกกระสุน <laughs> ต้องบอกอย่างนั้นนะครับ น้ำหนักไกอยู่ที่ประมาณ 3.3 ถึง 3.4 ปอนด์ครับ ซึ่ง ส่วนตัวผมแล้วผมค่อนข้างจะชอบเลยนะ แบบ มันเป็นปืนลงแข่งเนาะ ยิงสนุกมือมากครับ มาดูข้อดีกันไปแล้วนะครับ ลองมาดูข้อเสียกันบ้างนะครับ ส่วนตัวที่ผมไม่ชอบเลยนะ คือ ปุ่มปลดแม็กครับ มันเตี้ยไปนิดนึงนะครับ ถ้าเราสามารถที่จะเปลี่ยนเป็นปุ่มปลดแม็กทรงสูงได้นะครับ ซึ่งมันจะช่วยทำให้การปลดแม็กเนี่ย ทำได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้ส่วนตัวผมว่ามันเตี้ยไปนิดนึงนะครับ แล้วก็ตัวล็อกสไลด์นะครับ น่าจะให้แบบ ปีกกว้างมานะครับ เพื่อที่เราจะได้แบบ เป็นที่หยุดทำเรสได้ด้วยนะครับ ส่วนปลดสไลด์เนี่ยแล้วแต่ความชอบนะครับ บางท่านก็ไปใส่ทรงสูงนะครับ แต่ของเดิมเขาทำมาก็ดีอยู่แล้วนะครับ ต้องบอกว่าเป็นปืนที่มีความยอดเยี่ยมมากจริงๆครับ มิน่าถึงได้รับรางวัลของ ICA นะครับ ประจำปี 2020 นะครับ Handgun of the Year นะครับ เป็นปืน full size พร้อมลงแข่งและพร้อมสำหรับงานที่ต้องการความหนักหน่วงในการใช้งานเลยทีเดียวนะครับ ด้วย guide rod ที่มีความเบาเป็นพิเศษนะครับ guide rod ตัวนี้ยังเป็นตัวมาตรฐานอยู่นะ มันจะมีตัวเบาอีกอันนึง ซึ่งมีสปริงเบา ให้เปลี่ยนมากกว่านี้อีกนะครับ สามารถจับเอามือขึ้นลำได้เลยแบบนี้นะครับ ด้วยระบบลั่นไกที่เฉียบคมมากครับ วันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณ Sig Sauer P320 X5 Legion นะครับ มารีวิวให้พี่ๆทุกท่านได้รับชมกันครับ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนครับ กับปืนดีๆอีกกระบอกหนึ่งครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ